อาณาจักร สายเชีย วงศ์วิโรจน์ สร้างทะเลน้ำจืด ห้าร้อย ไร่อยู่บั้นปลาย จากเด็กขุดส้วมแลกค่าเทอมสู่เศรษฐีพันล้าน เปิดอาณาจักร สายเชีย วงศ์วิโรจน์ สร้างทะเลน้ำจืด ห้าร้อย ไร่ไว้อยู่บั้นปลาย เบื้องหลังความสำเร็จของหนังละครหลายๆเรื่องสำหรับสายเชีย วงศ์วิโรจน์ ก่อนที่จะลงหลักปักฐานทำนาที่เชียงราย ในวัย สิบห้าถึงสิบหก ปีไม่มีตังเรียนพ่อเอาไปขัดดอกกับลุง ตั้งใจทำนาเจอน้ำท่วม เจ็ดถึงแปด วันเน่าทั้งทุ่งจนต้องเข้ากรุงเทพไปหางานนั่งรถไฟไปหัวลำโพง ไม่มีตังเดินไปเรื่อยๆงาน ทั้งเป็นกรรมกรคนงานช่างเชื่อมตังไม่มีแม้จะกินข้าวต้องไปเอาข้าวบูด ขึ้นราแล้วมาต้มกินประทังหิว เพื่อมีแรงไปเดินหางานวันหนึ่งเห็นกระดาษประกาศรับตัวประกอบ ไปสมัครจนได้งานแรกยืนถือดาบอยู่หน้าพระราชวังทหารเฝ้าประตูเมืองก่อนไปฝึกคิวบูเพื่อเป็นสตันท์แมน พัฒนาไปเล่นกับจีนฮ่องกง และหนังฮอลลีวูดดังๆหลายเรื่องสายเชีย วงศ์วิโรจน์จนปัจจุบันขึ้นแท่น นักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์แนวหน้าของไทยเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งที่ชีวิตเคยเริ่มต้นจากศูนย์ต้องกินข้าววัด และโชคชะตาเปลี่ยนผ่านได้เข้ามาในวงการบันเทิงจนเริ่มมีชื่อเสียง โดยปัจจุบันสายเชียมีอาณาจักรทะเลน้ำจืด บนที่ดิน ห้าร้อย ไร่ซึ่งรู้จักในนามสยามชายหาดทรายขาวจังหวัดนครปฐมที่กำลังดูแลอยู่ได้สองปีแล้วมีทั้งที่ดิน บ้านจัดสรร โดยแรกเริ่มจากวันเกิดคิดอยากจะจัดที่ริมทะเลสวยๆ จึงมีน้องคนหนึ่งเนรมิตขึ้นมาให้โดย ใช้เวลา ยี่สิบ วันเท่านั้นในการสร้างและคอยต่อยอดขยับขยายกันเรื่อยๆ จนกลายเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยว ทั้งนี้สายเชียได้เผยว่าแต่เดิมที่ดินตรงนี้เป็นบ่อปลาชี้มาในราคา สี่แสน บาทต่อหนึ่งไร่เมื่อ สาม ปีก่อน และการออกแบบก็มาจากประสบการณ์ด้านก่อสร้างของตัวเองล้วนๆอีกด้วยไว้อยู่บั้นปลายเมื่อก่อนเขาว่า เป็นดาราไส้แห้งไม่โกรธนะทำเป็นไม่ได้ยิน ไปต้องสู้ชีวิตมีอาชีพอะไรให้ทำก็ทำจนทุกวันนี้ประสบความสำเร็จ